อาค่ะก็ฮัลโหลสวัสดีท่านนะคะมาอยู่กับ Misama Saber หรืออาเธอร์เพนก็ดิเช่นเคยเอาละค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับมิสเอ้ยวันนี้ก็มาอยู่กับการรีวิวน้องแมวอีกเช่นเคยนะคะไม่ได้เอาจะมาเล่นอะไรมากหรอกค่ะแค่จะมาให้ดูแค่จะให้ท่านผู้ชมดูว่าแมวมันดื้อสักแค่ไหน นี่นี่คือกระบอกเหนียวหลามอันเล็กสุดที่เพิ่งเคยเห็นในโลกมานี้นะคะ อ่าค่ะ ให้มันงั้นขอพูดฮะเลยนะ เอาละฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Misama Saber นะ ไอ้ตอนนี้ชื่อเอ็มเดิม เดี๋ยวเราจะเอาแบบเอาเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่คือเราเราแตะต้องมันไม่ได้มันจะข่วนเราอย่างเดียว เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู ดูมัน อันที่จริงจะถ่ายแบบประชิดนะจะถ่ายแบบประชิดอะ ถ่ายไม่ได้ เออเอากล้องไว้ตรงนี้ดีกว่า เนาะ เนี่ยแต่ถ่ายไม่ได้ไม่ไม่ เลยเราต้องใช้ไม้ฟาดมันอืม อย่าไปสงสารมันเลยอีนี่ ไง เข็ดยัง เออมันเขี้ยวแมว เข็ดยัง เข็ดยัง หลายคนจะว่ามันหน้าแบลๆใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราปิดไฟฉายให้ดูเดี๋ยวเรา ให้ดู เออปิดไม่ได้ งั้นถ้าเนี่ยอืม เนี่ยเนี่ยหน้าตาแมว เดี๋ยว อืม อืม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  นี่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  ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะคะต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะมันไม่รู้จะทำอะไรดีชิบช่วงนี้ยังไม่ปิดเทอมเลยจะเป็นช่วงเกือบปิดเทอมแล้วก็จริงนะ เฮ้ยโช โช อืม อืม คลิปนี้ก็ไม่มาก จะนานก็นานจะไม่นานก็นานนะ อ่ะ อืมเดี๋ยวมันสนแค่ไหน นี่ดูนี่นะ นี่คืออะไร นี่คืออะไรกล้องโฟกัสหน่อยโอเค นี่คืออะไร นี่คืออะไรมันคือฝีมือแมว สองตัวนี้ฝนเล็บไม่ได้หยุดทั้งวันทั้งคืนเสบตาไปเสบตาไปเจ็บตา เอาละค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ